สวัสดีค่ะ ชื่อเรวดีแพทย์สิทธิ์ค่ะ
ครับวันนี้คุณกบมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
สวีดิชค่ะ
หลักสูตรนี้มีครูท่านใดเป็นผู้สอนเหรอฮะ
ครูเยาค่ะ
ครูยาวสอนเป็นยังไงบ้างครับ
สอนสนุกเข้าใจง่ายค่ะ
ฮะแล้วคุณกบทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดเหรอฮะ
ทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็เพื่อนแนะนำมาค่ะ
ครับเพื่อนแนะนำมาว่ายังไงบ้างครับเพื่อนเคยมาเรียนไหมฮะ
เคยมาค่ะ
ฮะแล้วคุณกบ ได้หาข้อมูลของสถาบันอื่นไหมฮะ
หาค่ะ
แล้วทำไมถึง
หาตามอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปดูตามที่คนอื่นเขาแนะนำมาค่ะ
ฮะแล้วทำไมถึงเลือกกับเรียนกับสถาบันเราฮะ
คิดว่าอันนี้เคยดูในอินเทอร์เน็ตว่าเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
ครับ ฮะ
ก็เลยแล้วเพื่อนแนะนำมาว่าเข้าใจง่ายเรียนสนุก
ครับ
ก็เลยมาสมัครที่นี่ค่ะ
แล้วพอมาเรียนแล้วประทับใจอะไรบ้างครับ
ทุกอย่างเลยค่ะ อาจารย์แนะนำดี สอนดีสนุกสถานที่สะอาดค่ะ
ฮะ ครับ
แล้วก็เพื่อนที่นี่ก็เป็นกันเองดีค่ะ
สุด ครับสุดท้ายนี้อยากให้คุณกบฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะครับ
ค่ะ ถ้าใครสนใจแนะนำมาที่นี่ได้เลยนะคะ สอนดีเข้าใจง่าย แล้วก็สนุกค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณกบมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ